สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน มาพบกับการดูดวงชะตา เพื่อวางแผนชีวิตในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวประจำตัวของชาวเมษคือดาวพระอังคาร มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคงในชีวิต ชาวเมษจะมีความมั่นคงและประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ ดาวพระอังคารยังกุมกับพระราหู ซึ่งมีมาตรฐานเป็นเทวีโชคในเรือนลัคนาเกิด ซึ่งดาวทั้งคู่เป็นคู่ธาตุลม ชาวเมษจะมีความสบายใจในเรื่องต่างๆรอบตัว ทั้งในเรื่องการงานและชีวิตส่วนตัว ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษเป็นดาวพระเสาร์ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ขยับขยาย มีความก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จในการทำงาน ได้ใช้ความรู้ความสามารถ มีเกณฑ์มีชื่อเสียง แต่คุณต้องรอ และแลกกับความเหน็ดเหนื่อยและความเครียด ตามลักษณะของดาวพระเสาร์ ที่ต้องมีความเครียดและความกดดัน เพื่อจะแลกมากับความสำเร็จของหน้าที่การงาน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะยิ่งมีความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย เนื่องจากดาวมฤตยูออกจากการกุมลัคนาเกิดของคุณ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะ ซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ความเจริญก้าวหน้า ทางไกล เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพวินาศ หมายถึงชาวเมษมีโอกาสที่คิดจะทำอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหลัง และคุณจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน แต่ระหว่างนี้ให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือมีปัญหาศัตรูในที่ลับ และระวังผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพ เกิดการเจ็บป่วยค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ เจ้าเรือนลาภะคือพระราหู ทับลัคนาเกิด ส่งผลดีกับเจ้าชะตา มีโอกาสเกิดโชคลาภ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโต ได้โชคลาภ ความรวยเกิดจากการทำงาน เนื่องจากดาวพระราหู ทำมุมจตุโกณกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นคู่มิตรกัน จะเกื้อหนุนกันในเรื่องของการงาน เกิดโชคลาภจากการทำงาน จะได้เป็นโปรเจกต์ใหม่ หรือแม้แต่งานที่ทำอยู่ก็จะราบรื่น ด้านการเงิน ชาวเมษมีสภาพคล่องของการเงินมากกว่าต้นปีเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงิน เดินปกติไม่มีการเดินแบบวิกลคติ ส่วนในด้านความรัก คนโสดจะได้พบคู่อย่างไม่คาดคิด หรือรู้จักจากโลกโซเชียล คนที่มีคู่ให้ประคับประคองความรักดูแลความรักให้ดี แต่อาจจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน เนื่องจากเหตุผลทางด้านการงานหรือเหตุผลทางด้านอื่นๆค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ